คลิปนี้จะพามาดู สมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่อีกพิมพ์หนึ่งครับ พระองค์นี้ค่อนข้างเก่าครับสวยสมบูรณ์ เนื้อหาความเก่า รอยปีรอยแยกรอยพุน เป็นธรรมชาติครับ ความเปลี่ยนแปลงตามกายภาพ มีแคลเซียม ขาวๆครับเหมือนฟันคน ขอบข้างมีรอยพุนรอยแยก ด้านหลังมีตาปั๊ม ของวัดบางขุนพรหมค่อนข้างชัดครับองค์นี้ ค่อนข้างชัด ชัดครับสวยสมบูรณ์ครับ พระบางขุนพรหมนี้ปลอมยากนะครับเนื้อหา ของปลอมนี้ปลอมยากครับ ปลอมได้แต่ถ้าปลอมไม่เหมือนครับปลอมยาก เนื้อหาความเก่า จะมีแคลเซียมขาวๆครับเหมือนฟันคน ของปลอมทำไม่ได้ครับเนื้อแบบนี้ ของปลอมทำได้แต่พิมพ์ทรงเท่านั้น กายภาพแบบนี้ ทำไม่ได้ครับแน่นอนครับทำไม่ได้ เจอแบบนี้เก็บได้เลยครับ เจอแบบนี้เก็บได้เลย ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอครับพระ เนื้อเก่าๆถึงยุคแบบนี้ บางคนเขาดูเป็นเขาก็เก็บเข้า กันหมดแล้วจะไม่ค่อยเห็นเพ่นพ่านตาม แผงพระ เป็นหลุมเป็นบ่อครับ สูงสูงต่ำต่ำ บ่งบอกถึงความเก่า มีแคลเซียมครับขาวๆ เปลี่ยนแปลงตามกายภาพ ตามกาลเวลา เป็นของปลอมทำไม่ได้ครับแบบนี้ ธรรมชาติสร้างสรรค์เท่านั้น ก่อนจบคลิปนี้ก็ ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ